มาแล้ว มาแล้ว ไม่ได้ทำคลิปหลายวันนี่ทุกคนเออ ลืมกันแล้วไหมอะ วันนี้เราอีทำเมนูบ้านๆ กินข้าวกัน เมนูนี้ค่อนข้างจะใช้เวลาสักอิด เพราะเราต้องเดินหาผักรอบเรือน
อันดับแรกไปถอนหน่อขาอ่อนก่อนเลย
ส่วนคนถอนไม่ใช่เรานู่แฮะ คุณสามีแหละเตอ
เป็นฝ่ายจัดหา
ส่วนฝ่ายผลิตอย่างเราก็ยืนชี้นิ้วเฉยๆ พอ
<laughs>
แล้วชาติแดดร้อนนี่เช้านี้ทุกคนเออ
นู่แฮะ เคยเห็นไหมต้นกล้วยเตือนนั้น
อันนี้ยอดผักหวาน พอเห็นแล้วอยากกินมาม่าเลย ใส่ต้มมาม่าหรอยแรงนี่เตอ ส่วนอันนู้ออดิบตางดำ ได้เอามาแกงส้มสักเบอร์เดียว ต่อไปก็ไปหาผักหลังเรือนกันเลย คุณสามีว่ามีปลีกล้วยอยู่ ไปตัดปลีกล้วยมาลวกจุ่มกัน
ส่วนนู้
ยังแต่ต้นไม้ใบแล้ว สิเบ้งเก่งควรแล้วต้นทุเรียนต้นนั้นนั้น ถึงยังอยู่ต้นหนึ่งเลย ปีหน้าไม่รู้มีลูกไหมทุกคนเออ ถ้าไม่มีน่าว่าต้องโค่นทำไม้ฟืน ปลูกไว้ให้เสียเวลาเปล่าๆ แล้วก็ยังต้นเล็กอีกต้นหนึ่งเลยนี่ไฮ ถ้าซื้อกินง่ายกว่านี่ทุกคนเออ พอปลูกแล้วไม่เป็นลูกหยับเสียอารมณ์นี่ สู้ๆ นะคุณสามี เดี๋ยวเรายืนให้กำลังใจตรงนี้ เราก็กรุณาแกบๆ ด้วย ยืนรอนานเข็ดขา วันนี้เตอได้เมนูอะไรกินข้าว บอกเราต้องคิดทุกวันเจ็บหัวเหม็ดแล้วเด้ เมนูทำกับข้าวนั้น โอ้ ได้มาแล้วปลีเต้านู้ ถึงลูกอ่อนๆ นั้นคุณสามีว่าลวกต้มจุ่มได้จังวะ กล้วยไอ้ไรแล้วนะ เราลืมชื่อ ไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะเตอ เมนูวันนี้ของเราอีทำน้ำชุบหยำใส่ปลาชิงชัง แล้วก็ใส่ลูกอึกกัน ผักต้มจุ่มของเราก็อีมีเห็ดนางรมหลวง หน่อขาอ่อน ปลีกล้วย แล้วก็ลูกกล้วยอ่อน แล้วก็มีผักสดไว้เหนาะกัน มีลูกเขือ ถั่วพู ลูกแตง แล้วก็ลูกโพะ ลูกโพะนี่พอคะแล้วมันดังโพะในปากเลย ลูกโพะไม่ค่อยขวาดเท่าลูกชิง ลูกชิงอีมีรสขวาดกว่า ทำน้ำชุบก็ต้องมีปลาเค็มทอดแหละเตอ นี่สินค้าของเราเอง ปลาแลงอบแห้ง มันอยู่เหมือนปลาทูลังงั้น แต่มันไซส์เล็ก แล้วก็ปลาสีเสียดเนื้อสวยๆ เลย ปลาเค็มพวกนี้ไม่ว่าอีทอดกินกับน้ำชุบข้าวต้ม หรือว่าแกงส้มต้มจืดก็หรอยนี่เตอ แค่เอาไปทอดหน่อยๆ เดี๋ยวใจก็ได้กินแล้ว อันนี้ปลาเกล็ดขาว แล้วก็ปลาเบาะตากแห้ง ขั้นตอนแรกเราไปลวกผักต้มจุ่มกันก่อนทุกคนเออ ใส่ลงไปเลยปลีกล้วยแล้วก็ลูกกล้วยอ่อน ใส่ลงไปเลยนี่ พอน้ำร้อนนั้น ขี้คร้านรอให้เดือดแกบ ให้มันต้มอยู่ในต้า เดี๋ยวใจมันก็สุกเอง นี่ไง น้ำเดือดแล้ว ได้แล้วไหมเอานี่ ได้แล้วแหละทุกคนเออ เราว่าได้ลวกผักอย่างอื่นต่อลาว ถึงลูกกล้วยนุ ลวกออกมาสีไม่น่ากินเลย เบอร์ใช่กินหรอยนี่ลูกกล้วยลวกนะ กล้วยอ่อนเนียน พอลวกถึงแล้วมากินนะมันหยับขวาดๆ ลวกๆ ตั้งไว้ ถ้าใครกินก็กิน แต่เราไม่กิน <laughs> ต่อไปก็ใส่หน่อขาแล้วก็เห็ดนางรมหลวงลงไปเลย ลวกผักเสร็จก็มาทอดปลาเค็มกันต่อ ทอดปลาเกล็ดขาวก่อน ตัวมันเล็กๆ ทอดเดี๋ยวใจก็สุกแล้ว ทอดให้พอเหลืองๆ ไม่ใช่เป็นสีน้ำตาลนะเตอ เดี๋ยวมันอีขม พอเหลืองแล้วก็แกบตักขึ้นเลย แล้วก็ทอดปลาอย่างอื่นต่อ เมนูวันนี้บอกเลยว่าข้าวเหม็ดหม้อ ปลาเค็มทอดน้ำชุบ ผักลวกจุ่ม แหรงไหร กินข้าวได้สามสี่โคมดู ทำกับข้าวยังไม่ทันเสร็จก็เริ่มเหนื่อยแล้วนี่ทุกคนเออ เสร็จแล้ว ทอดปลาเค็มเสร็จแล้ว ส่วนผักลวกจุ่มก็พร้อมแล้ว แต่น้ำชุบหยำยังไม่พร้อมที ชิงชังนี่เราเอาหัวกับเข้มันออก แล้วก็แช่น้ำหน่อยๆ แล้วก็ซอยลูกอึกหัวหอมดีปลีไว้แล้ว ส่วนส้มนาวเราก็ปอกเปลือกแควกเอาแต่เยื่อ แล้วก็เอาปลาชิงชังที่เราแช่น้ำไว้แหละเดี๋ยวอันมาหั่นเป็นชิ้นเอียดๆ ส่วนชิงชังก็เป็นชิงชังสินค้าของเราเอง อบใหม่ๆ หอมนี่ทุกคนเออ พอหั่นทุกอย่างพร้อมก็เทใส่ลูกโคมเลย แล้วก็ปรุงด้วยแป้งหวานสักขีด ตึง ทีนี้ก็ใส่น้ำต้มสุกลงไป แล้วนี่ตอนท้องใครเคยเจาะเลือดคุมน้ำตาลเหมือนเราบ้าง เบอบางวันก็คุมได้ บางวันก็คุมไม่ได้นี่ ยิ่งให้คุมยิ่งอยากกินมั่วเม็ด นี่วันนี้มีน้ำชุบไม่รู้กินข้าวกี่โคมแล้วเด้ เสร็จแล้ว มาค่ะ กินข้าวกัน น้ำชุบหยำใส่ปลาชิงชังแล้วก็ลูกอึก กินกับข้าวร้อนๆ ทุกคนเฮอ ขออนุญาตหยำกับมือ อ้าย เหนื่อยก็เหนื่อย ข้าวก็ร้อน พอหยำกับมือมันก็อีหลุละสักขิดนะเตอ นี่แหละเรือนเรายังกับข้าวเท่านี้แหละ แต่ก็กินข้าวได้หลายโคมบอกเลย ถึงลูกค้าท่านใดที่ได้รับสินค้าแล้ว สินค้ามีปัญหาไม่ครบ เสียหาย ทานไม่ได้ แจ้งมาเลยนะเตอ เดี๋ยวเราเคลมให้ เราก็ยินดีคืนเงิน ถึงบางท่านรอบก่อนอุดหนุนสินค้าไปแล้ว พอรอบนี้มีสินค้าใหม่อุดหนุนใหม่แล้ว คือขอบพระคุณมากๆ เลยค่ะ คือสินค้าบางอย่างนั้นเราก็ไปรับมาจากชาวบ้าน สินค้าเลยมีไม่มากเท่าใด บางคนสั่งมาก็ไม่ได้เพราะว่ามันเหม็ดซะก่อน ต้องขอโทษด้วยจริงๆ นะคะ ตรงนี้เนื้อปลาสีเสียดหรอยนี่เตอ แหลงไปแหลงมากินไปกินมาข้าวหยับเหม็ดโคมแล้วเด้ ทำพรือเรายังไม่เอมเท วันนี้ขอไม่คุมกินข้าวสักสามโคมได้ไหมอะ <laughs> เรารู้แหละที่นั่งแลกันนั้น คงไม่อยากกินกันใช่ไหมน้ำชุบปลาเค็มนั้น อย่าแอบกลืนน้ำลายนั่น <laughs> หรอยลูกโพะกรอบๆ มันๆ น้ำชุบก็หรอย ปลาเค็มทอดก็หรอย ผักลวกจุ่มก็หรอย ผักเหนาะกะเอกินไม่ทันเลย มาตา มาช่วยกินตา น้ำชุบผักลวกจุ่มกะเอเด้
ถึงวันนี้คลิปค่อนข้างยาวสักขิด อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้ว ทำให้หลายนาทีสักขิด <laughs> แล้วนี่ชิงชัง สามารถกินได้เลยนะเตอ หรือว่าเหนาะกับหนมจีนก็หรอย ส่วนปลาเบาะแดดเดียวนี้ใครที่รอสินค้า ถ้ามีเมื่อไรเดี๋ยวเราอีแจ้งหลบทันที
คือช่วงนี้เขาออกไปหาไม่ได้เสียงว่า แล้วนี่หน่อข่าลวกจุ่มเตอเคยกินไหมอะ กินหรอยนะเตอ มันหอมเข้ากันกับน้ำชุบนั้น ข้าวเหม็ดแล้วกินอีกคำหนึ่ง ขอตัวไปเติมข้าวก่อนนะทุกคนเออ หรอยได้แรงออกมื้อนี้ ใครที่เจ็บหัวไม่รู้อีทำกับข้าวอะไรกิน ทำน้ำชุบผักต้มจุ่มแลเตอ หรอยจังหู